ศูนย์บริการโตชิบ้าสวัสดีครับ ผมนายวัฒพลโคตรกุลยินดีให้บริการครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติ ก่อนเริ่มใช้งานฟังก์ชันในการอบครั้งแรกครับ หลังจากที่นำสินค้าออกจากกล่องแล้วนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดภายในห้องอบนะครับ นั้นเสียบปลั๊กนะครับ หลังจากนั้นปิดประตูนะครับ แล้วก็ปรับฟังก์ชันการย่างมาที่ ย่างครับ หรือว่า grill แล้วก็ตั้ง timer ไปที่ สามสิบ นาทีครับ อ่า ตรงนี้ครับ จากนั้นรอตัวเครื่องทำงานครบ สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อเป็นการลดกลิ่นภายในก่อนใช้งานจริงนะครับ ซึ่งควรทำทุกครั้งเมื่อมีการซื้อเครื่องใหม่หรือเปิดการใช้งานครั้งแรกนะครับ ในระหว่างวอร์มเครื่องครั้งแรกก็จะมีกลิ่นและควันถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ กลิ่นก็จะค่อยๆจางลงหลังจากเราใช้งานต่อๆไปนะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับ โตชิบ้ายินดีให้บริการครับ